สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวนะคะ แต่กลับมีความสำคัญมากๆในเวทีโลก นั่นก็คือเรื่องของไก่ไทยค่ะ คือจากภาพที่เราอาจจะคุ้นเคยว่าเป็นผู้ผลิตปศุสัตว์รายหนึ่งเนี่ย ประเทศไทยกลับก้าวขึ้นมาเป็น เรียกว่ามหาอำนาจส่งออกเนื้อไก่ที่น่าจับตามากเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้นอะไรอยู่เบื้องหลังคะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ
เรื่องราวของไก่ไทยวันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะคะ แต่มันเหมือนมีสองเรื่องใหญ่ ๆ เลยที่เดินคู่กันไปหนึ่งก็คือเรื่องของไก่ในระบบอุตสาหกรรมที่เน้นส่งออกมาตรฐานระดับโลกเลย แล้วก็อีกทางหนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันคือ เรื่องไก่พื้นเมือง ไก่ชน อันนี้เป็นรากวัฒนธรรม เป็นภูมิปัญญา แล้วก็เป็นเหมือนขุมทรัพย์ทางพันธุกรรมของเราเลยค่ะ
ใช่ครับ สองเส้นทางที่ดูต่างกัน แต่ก็มีจุดร่วมที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่าอะไรทำให้ไก่ในอุตสาหกรรมเราเด่นในตลาดโลก แล้วอนาคตของไก่พื้นเมือง ไก่ชนที่เป็นมรดกของเราเนี่ยจะไปทางไหนต่อ โดยเฉพาะจุดที่น่าสนใจมากๆ คือ 2 ทางนี้เหมือนจะเริ่มมาเจอกันแล้วในยุคที่คนทั่วโลกเริ่มถามหาที่มาที่ไปของอาหารมากขึ้น
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มที่ภาพใหญ่เรื่องส่งออกกันก่อนนะคะ ตัวเลขมันว้าวมากเลยคือไทยเราครองอันดับหนึ่งผู้ส่งออกไก่แปรรูปของโลกมาตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ ต่อเนื่องยาวนาน
สร้างมูลค่าปีหนึ่งก็600 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้นะคะ ตลาดหลักๆ ก็ญี่ปุ่น EU สหราชอาณาจักรพวกนี้คือแบบมาตรฐานเข้มสุดๆเลย
ถูกต้องครับ และหัวใจสำคัญที่ทำให้เรายืนอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณหรือว่าราคาอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าระบบความเชื่อมั่น หรือ System of Trust คือประเทศไทยเราลงทุนสร้างตรงนี้มานานมาก เป็นระบบมาตรฐานสากลตั้งแต่ฟาร์มเลี้ยง ไปจนถึงมือผู้บริโภคเลยครับ
ระบบความเชื่อมั่นที่ว่านี่มันทำงานยังไงคะ พอจะขยายความให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะ
ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เริ่มตั้งแต่ฟาร์มเลย ฟาร์มไก่ต้องเป็นระบบปิดที่ได้มาตรฐานสูงมาก ที่กรมปศุสัตว์เรียกว่าระบบ compartment นะครับ
Compartment
ครับ เหมือนสร้างเป็นเกาะปลอดโรค ป้องกันเชื้อจากข้างนอก โดยเฉพาะโรคสำคัญสำคัญอย่างไข้หวัดนก อันนี้คือระบบความปลอดภัยทางชีวภาพ หรือ Biosecurity ต้องเข้มงวดมาก
Biosecurity นี่คือ
ๆ ไม่ใช่แค่คำสวยๆ นะครับ แต่มันคือการปฏิบัติจริงเลย อย่างการควบคุมคนเข้าออกฟาร์มเนี่ย ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้า มีการฆ่าเชื้อ การจัดการรถที่เข้าออก การป้องกันพวกสัตว์พาหะ อย่างนกหนูแมลง ไม่ให้เข้ามาปนเปื้อนอาหาร หรือเข้ามาในโรงเรือน ต้องมีตะข่าย มีการวางเหยื่อ
อือหือ ละเอียดมาก
ครับ การจัดการน้ำก็สำคัญ แหล่งน้ำต้องสะอาด ตรวจคุณภาพประจำ ฆ่าเชื้อก่อนใช้ ล้างรางน้ำ ท่อน้ำ อุปกรณ์ต่างๆ สม่ำเสมอ แล้วก็การควบคุมวัตถุดิบอาหารสัตว์ ต้องมีมาตรฐาน GMP HACCP ลูกไก่ก็ต้องมาจากแหล่งที่ปลอดเชื้อจริง ๆ ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ภายใต้กรอบ HACCP กับ GMP ครับ
ฟังดูแล้วเป็นระบบที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องใช้เงินลงทุนเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ มันเป็นการลงทุนที่จำเป็น คือเพื่อสร้างความมั่นใจให้ประเทศคู่ค้าเราไงครับ กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เลี้ยง เชือด แปรรูปส่งออก ต้องผ่านมาตรฐานสากล แล้วที่สำคัญสุดๆ คือ ต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ หรือ traceability ทุกขั้นตอน
Traceability
ใช่ครับ ถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บ ต้องสาวกลับไปถึงต้นตอได้ทันที เนี่ยนะครับที่ทำให้ตลาดโหดๆ อย่างญี่ปุ่น หรือ EU เขาไว้ใจไข่ไทยมานาน
การสร้างแล้วก็รักษามาตรฐานระดับนี้ได้นี่คือความแข็งแกร่งจริง ๆ แต่ก็แอบได้ยินเรื่องความท้าทายเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องต้นทุนการผลิตใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนั้นก็เป็นอีกด้านหนึ่ง การรักษามาตรฐานสูงขนาดนี้ ต้นทุนมันก็สูงตามไปด้วย โดยเฉพาะถ้าเทียบกับคู่แข่งใหญ่ ๆ อย่างสหรัฐ บราซิล หรือจีน ปัจจัยสำคัญก็คือเรายังต้องพึ่งการนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์เยอะอยู่ พวกกากถั่วเหลือง ข้าวโพด ราคามันก็ผันผวน และบางทีก็มีเรื่องภาษีนำเข้าอีกทำให้ต้นทุนรวมเราอาจจะสูงกว่าเขาบ้าง แม้ว่าภาครัฐจะพยายามเข้ามาช่วยดูแลส่วนนี้อยู่ตามนะครับ
แสดงว่าแข่งในตลาดโลกนี่ก็ไม่ง่ายเลย ถึงเราจะมีจุดแข็งเรื่องมาตรฐาน แต่ก็ต้องบริหารต้นทุนเก่งๆด้วย ทีนี้จากเรื่องมาตรฐานอุตสาหกรรมระดับโลก ลองเปลี่ยนมุมมาดูอีกโลกหนึ่งของไก่ไทยกันบ้างค่ะ โลกของไก่พื้นเมืองกับไก่ชน อันเนี้ยผูกพันกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมไทยเราลึกซึ้งเลย
เป็นอีกมิติที่น่าสนใจมากครับ อันนี้เป็นเรื่องของรากเหง้า ภูมิปัญญา ความหลากหลายทางชีวภาพที่เรามีเลย ไก่พื้นเมืองไทยเนี่ยมีหลายสายพันธุ์นะครับ ที่มีเอกลักษณ์ อย่างที่หลายคนคุ้นๆกัน ก็ไก่เหลืองหางขาว ไก่ประดู่หางดำ แต่ละพันธุ์ก็มีลักษณะเด่นต่างกันไป
ถ้าให้ลองเทียบความต่างที่คนทั่วไปน่าจะสัมผัสได้ง่าย ๆ ระหว่างไก่พื้นเมืองกับไก่เนื้อตามซูเปอร์มันต่างกันยังไงบ้างคะ
ความต่างที่ชัดๆเลย น่าจะเป็นเรื่องรสชาติกับเนื้อสัมผัสนะครับ ไก่พื้นเมืองหรือที่เราเรียกติดปากว่าไก่บ้านเนี่ย ส่วนใหญ่จะเลี้ยงแบบปล่อยอิสระ ให้หากินตามธรรมชาติ
อ๋อค่ะ
เขาก็จะเคลื่อนไหวเยอะ กล้ามเนื้อก็จะแข็งแรง เนื้อเลยจะแน่นกว่า เคี้ยวแล้วรู้สึกหนึบหนึบๆหน่อย มีรสชาติเข้มข้น มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ซึ่งหลายคนชอบมาก
ใช่เลยค่ะ เคยได้ยินผู้ใหญ่ หรือแม้แต่ตำราแพทย์แผนจีนก็เชื่อว่าไก่บ้านมีสรรพคุณทางยา บำรุงร่างกาย ฟื้นฟูสุขภาพ เพราะโปรตีนสูงแต่ย่อยง่ายกว่า
ถูกต้องครับ มีความเชื่อ มีภูมิปัญญาเรื่องนี้อยู่จริง ส่วนไก่เนื้อในระบบอุตสาหกรรมเนี่ย เขาจะพัฒนาสายพันธุ์ จัดการการเลี้ยงให้โตเร็ว ได้น้ำหนักดีในเวลาสั้นๆ เนื้อก็จะนุ่ม ละเอียด อาจจะไม่ได้มีรสชาติเข้มข้นเท่าไก่บ้าน ต้องอาศัยการปรุงรสช่วย แต่ข้อดีก็คือราคาเข้าถึงง่ายกว่า หาซื้อง่ายกว่าครับ
นอกจากกินแล้วไก่บางประเภทอย่างไก่ชน นี่มีบทบาทสำคัญทางวัฒนธรรมมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การชนไก่หรือตีไก่เนี่ยเป็นกีฬาพื้นบ้าน เป็นกิจกรรมทางสังคมที่หยั่งรากลึกในสังคมไทย แล้วก็หลายประเทศในอาเซียนเลยนะครับ มีมานานมาก มีเรื่องราวในประวัติศาสตร์ อย่างเรื่องสมเด็จพระนเรศวรทรงชนไก่กับพระมหาอุปราชา หรือเรื่องพระยาพิชัยดาบหัก ที่ว่าเคยชนไก่ชนะหน้าพระที่นั่งสมเด็จพระเจ้าตากสิน
โห แสดงว่าไม่ใช่แค่กิจกรรมสนุกๆ แต่ผูกพันกับประวัติศาสตร์กับบุคคลสำคัญด้วย
ถูกต้องครับ แล้วที่น่าสนใจคือกีฬาชนไก่สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ชนชั้นสูงนะ แพร่หลายในทุกระดับชั้นเลย ปัจจุบันก็ยังนิยมอยู่ มีสนามชนไก่ใหญ่ ๆ มาตรฐานดีๆ หลายที่ทั่วประเทศเลย มีการแข่งเป็นระบบ มีการดูแลฝึกซ้อมไก่อย่างดี มีตำรา มีเทคนิคสืบทอดกันมาครับ
แล้วไก่พื้นเมืองทั่วไปที่ไม่ได้เป็นไก่ชนล่ะคะ เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตคนไทยยังไงบ้าง
โอ้สำคัญมากเลยครับ กับวิถีชีวิตเกษตรกรรายย่อยในชนบท การเลี้ยงไก่พื้นเมืองแบบปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนในครัวเรือนเลย แล้วก็เป็นรายได้เสริมด้วย จากการขายไข่ขายเนื้อ อย่างที่คุณผู้ใหญ่ณรงค์กิ่งแก้วที่สระบุรีเคยให้สัมภาษณ์ไว้ การเลี้ยงแบบนี้มันใช้ทรัพยากรท้องถิ่นคุ้มค่า ไก่หากินเอง ลดต้นทุนอาหาร ได้ปุ๋ยคอกจากมูลไก่อีก เป็นวิถีเกษตรที่พึ่งตัวเองยั่งยืนดีครับ
ฟังดูแล้วทั้งไก่ส่งออก ทั้งไก่พื้นเมือง ต่างก็มีคุณค่ามีความสำคัญในบริบทของตัวเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน ไก่พื้นเมืองเองก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการรักษาความหลากหลายทางพันธุกรรม
ใช่ครับ อันนี้น่ากังวลเหมือนกัน ประเทศไทยเรามีความหลากหลายทางพันธุกรรมไก่พื้นเมืองสูงมากนะ แต่ปัจจุบันเริ่มมีปัญหาเรื่องการผสมข้ามสายพันธุ์ มีงานวิจัยชี้ว่าบางพื้นที่เนี่ยมีการเอาไก่ต่างถิ่นเข้ามา เช่น ไก่พม่า ซึ่งอาจจะมีลักษณะบางอย่างที่ตลาดต้องการ เช่น ตัวเล็กอะไรแบบนี้ มาผสมกับไก่พื้นเมืองเดิมของเรา
อ๋อ
ทำให้ลักษณะเด่นเฉพาะถิ่นของไก่ไทยบางสายพันธุ์เริ่มจางลงหรือเปลี่ยนไป อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ จัดการให้ถูกวิธีครับ
จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันกำลังพาเราไปสู่ประเด็นสำคัญที่ว่า ในยุคนี้ที่ผู้บริโภคทั่วโลก ไม่ได้มองแค่อาหารราคาถูก หรือหาง่ายแล้ว แต่เริ่มมองหาที่มา มองหาเรื่องราว อัตลักษณ์ที่ต่างออกไป นี่อาจจะเป็นโอกาสสำคัญของไก่พื้นเมืองไทยหรือเปล่าคะ
เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย ศักยภาพของไก่พื้นเมืองไทยในการตอบโจทย์ความต้องการใหม่ๆของผู้บริโภคเนี่ยสูงมากนะครับ เราสามารถวางตำแหน่งให้ไก่พื้นเมืองเป็นสินค้าสำหรับ ตลาดเฉพาะกลุ่ม หรือ niche market ที่ผู้บริโภคยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อแลกกับคุณภาพที่ต่างออกไป ทั้งรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เนื้อสัมผัสที่ชอบ หรือแม้แต่เรื่องราวเบื้องหลังการผลิตที่เชื่อมโยงกับวิถีธรรมชาติ ภูมิปัญญา หรือคุณประโยชน์ต่อสุขภาพตามความเชื่อ
แล้วในส่วนของไก่ชนล่ะคะ นอกจากมุมมองเรื่องกีฬาวัฒนธรรมแล้ว มันมีศักยภาพอื่นแฝงอยู่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ ถ้าเราลองมองไก่ชนด้วยเลนส์ใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องการต่อสู้ แต่ให้มองเป็นทุนทางพันธุกรรม หรือ genetic stock ที่มีค่ามหาศาลเลย ไก่ชนไทยเนี่ยเขาคัดเลือกพัฒนาสายพันธุ์กันมานานมาก เน้นลักษณะเด่นเฉพาะทาง เช่นความแข็งแกร่ง โครงสร้างกระดูก กล้ามเนื้อที่ดีเยี่ยม ความอดทน ความทนทานต่อโรคสภาพแวดล้อม ลักษณะพวกนี้ไม่ใช่แค่มีประโยชน์ตอนชนไก่นะครับ
หมายความว่าลักษณะเด่นของไก่ชนอาจจะมีประโยชน์ในด้านอื่นด้วย
ถูกต้องครับ ลองคิดดูว่าความแข็งแรงทนโรคพวกนี้ อาจจะนำไปสู่การวิจัยพัฒนาสายพันธุ์ไก่ริเชิงพาณิชย์ให้ทนโรคมากขึ้นก็ได้ หรือพัฒนาเป็นสายพันธุ์สำหรับตลาดพรีเมียมที่เน้นเรื่องสุขภาพความสมบูรณ์ของไก่ นอกจากนี้วงการไก่ชนเองก็อาจจะยกระดับไปสู่ฟาร์มเพาะพันธุ์ระดับสูง มีการรับรองสายพันธุ์แท้ หรืออาจจะเกิดเป็นตลาดนักสะสมสายพันธุ์ไก่ชนหายากระดับนานาชาติก็เป็นไปได้นะครับ
ฟังดูมีศักยภาพหลากหลายมากเลย ทั้งไก่พื้นเมืองเพื่อบริโภค และไก่ชนในฐานะทุนพันธุกรรม แต่ไม่ว่าจะทางไหน การจะไปถึงจุดนั้นได้ มาตรฐานก็ยังสำคัญอยู่ดีใช่ไหมคะ
ขาดไม่ได้เลยครับ แม้แต่การเลี้ยงไก่พื้นเมืองแบบปล่อยธรรมชาติ ถ้าจะยกระดับสู่ตลาดเฉพาะกลุ่ม ก็ยังต้องมีแนวทางการจัดการที่ดี สร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค กรมปศุสัตว์เองก็มีแนวทางเรื่อง Biosecurity สำหรับฟาร์มไก่พื้นเมืองออกมาแล้ว ส่วนวงการไก่ชน ก็มีประเด็นที่ต้องพัฒนาเรื่องมาตรฐานสวัสดิภาพสัตว์ การดูแลสุขภาพไก่ก่อนหลังแข่ง เช่นการตรวจสุขภาพ การทำวัคซีน ซึ่งอาจจะยังไม่มีกฎระเบียบหรือมาตรฐานกลางที่ชัดเจนครอบคลุมเท่าที่ควร อันนี้ก็เป็นช่องว่างที่ต้องพัฒนาต่อไปครับ เพื่อให้การจัดการทุนวัฒนธรรม ทุนพันธุกรรมเนี่ยมันยั่งยืน แล้วก็ได้รับการยอมรับในวงกว้างขึ้น
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ดูเหมือนว่าคำถามสำคัญสำหรับประเทศไทยเรื่องไก่ อาจจะไม่ใช่แค่ว่า ปีนี้เราส่งออกไก่ได้กี่แสนล้าน แต่ต้องถามลึกลงไปอีกว่า เราจะบริหารจัดการทุนวัฒนธรรมที่จับต้องยาก กับทุนพันธุกรรมที่มีค่ามหาศาลของไก่ไทย ทั้งไก่พื้นเมืองและไก่ชน ควบคู่ไปกับความสำเร็จของอุตสาหกรรมส่งออกที่เราทำได้ดีอยู่แล้ว ยังไงให้เกิดคุณค่าสูงสุดอย่างยั่งยืนในระยะยาว
ใช่เลยครับ นั่นคือโจทย์ใหญ่เป็นหัวใจสำคัญเลย ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของไทย คือเรามีสองขาที่แข็งแรง ขาหนึ่งคืออุตสาหกรรมส่งออกสมัยใหม่ ที่ใช้ระบบความเชื่อมั่นด้านมาตรฐานสากลนำอีกขาหนึ่งคือมรดกทางวัฒนธรรมและพันธุกรรมของไก่พื้นเมือง ไก่ชนที่ไม่เหมือนใครในโลก อนาคตมันอยู่ที่ว่าเราจะวางยุทธศาสตร์ยังไง ให้สามารถผสานจุดแข็งของทั้งสองขาได้อย่างชาญฉลาดสร้างสรรค์
อืม
การที่เราเข้าใจรากเหง้าวัฒนธรรมเราอย่างดี การมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี แล้วสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากรพวกนั้นได้ ขณะเดียวกันก็ไม่หยุดพัฒนามาตรฐานอุตสาหกรรมที่เราเก่งอยู่แล้ว นี่คือแนวทางที่จะทำให้ไก่ไทยยังคงกินขาด และก็สร้างความแตกต่างในเวทีโลกต่อไปได้ ไม่ใช่แค่เชิงปริมาณนะ แต่ในเชิงคุณภาพและคุณค่าที่ลึกซึ้งกว่านั้น
จริงค่ะ เพราะเรื่องนี้มันไปไกลกว่าแค่ตัวเลขเศรษฐกิจ มันคือเรื่องอัตลักษณ์ความเป็นไทย ความทรงจำเรื่องรสชาติอาหารที่เราคุ้นเคย ภูมิปัญญาความเชื่อท้องถิ่นที่สืบทอดกันมา แล้วก็อาจจะรวมถึงศักดิ์ศรีของประเทศในฐานะผู้ครอบครองทรัพยากรพันธุกรรมที่มีเอกลักษณ์ด้วยนะคะ
ครับผม
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูค่ะ ในยุคที่โลกกำลังเจอความท้าทายเรื่องความมั่นคงทางอาหาร การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ความต้องการโปรตีนที่ยั่งยืน มีที่มาที่ไปชัดเจน ไก่พื้นเมือง ไก่ชนของไทย ที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไป คิดว่าเป็นแค่เรื่องอดีตหรือวัฒนธรรมเฉพาะกลุ่ม มันอาจจะกำลังกลายเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆ ในการรับมือกับอนาคตหรือเปล่า แล้วคุณค่าที่แท้จริงของมัน อาจจะไม่ได้วัดกันที่ปริมาณส่งออกหรือราคาต่อกิโลอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามารถในการปรับตัว ความทนทาน และเรื่องราวที่มันแบกรับอยู่ก็เป็นได้นะคะ